ข้าไอ้ไม้ ขอสาบานต่อหน้าพระเจดีย์ชายว่า ข้าจะรักอีเอียไปจนวันตาย หากว่าข้าผิดคำสาบานไปมองสาวคนไหนหรือสาวบางใดขอให้ดวงตาของข้าจงมีอันเป็นไปด้วยเถิดสาธุ ธงชัยพระเจดีย์ชายจะเน่าแล้วมั้งกูว่าเนี่ย จืดเลยจืดถึงสมองเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหาละเฮ้ย เอาไอ้ไม้
พ่อกำนัน
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้แดง ไอ้แดงมันจะฆ่าฉันอะ
มึงแน่ใจเหรอ
ฉันเห็นเต็มสองตาของฉันเลย
ดูจากสายตามแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะ
แล้วมึงไปเห็นที่ไหนอะ
ฉันออกไปหาปูหาปลาตรงป่ากล้วยนู้นน่ะ
กล้วยอะไร
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวหรือหวีเดียวหิวหวีไปหิวหวีมา
กำนัน ต้องจัดการไอ้แดงให้กับพวกฉันแล้วนะ
ได้ เดี๋ยวกูจะจัดให้ชาวบ้านน่ะ ออกตรวจเวรยาม พวกมึงและชาวบ้านจะได้สบายใจ มึงแน่ใจนะ
ฉันจะเห็นเต็มสองตาของฉันเลย
ที่ไหน
ที่ป่ากล้วยตานีไปหวีเหี่ยวหรือหวีเดียวหิวหวีไปหิวหวีมา
ไม่ต้องกลัวพระอยู่นี่ เอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก หีแม่มึงสิสัตว์จะกลัวเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยพระก็อยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย
ก็กูผีแดง
จะใช่ไอ้แดงเหรอวะ นี่ กูว่ามึงกลับไปซะเถอะ ที่เนี่ยไม่มีผีมึงปราบหรอก
ถ้าพวกมึงคิดเห็นเช่นนั้น กูก็จะไม่ฝืน แต่มึงต้องจำไว้ว่าสักวันหนึ่งมึงต้องคิดถึงกู ไอ้ควยกลับ
ไอ้นี่ก็นั่งบ้าไม่กลับบ้าน
นี่ ยังไงกำนันก็ต้องจัดการให้พวกฉันนะเพราะว่าฉันน่ะกลัว
กูจัดการเอง
มึงมาทำไมไอ้ควย
มาหาเขียดแดกมั้งงามไส้ ถามผัวมึงดูนนว่าให้คนไปตามกูมาทำไม
หยุดอยู่นี่
อ้าว หลวงพ่ออยากจะมีเรื่องด้วยเหรอ
เฮ้ย โอ้โห ย เฮ้ย โอ้ หลวงพ่อทำได้ไงครับเนี่ย
หลวงพ่อมีเพื่อนอยู่วัดโสลินดีนะไม่เจอหมัดเมาถ้าเจอหมัดเมาจะหนักกว่านี้
พอแล้วหลวงพ่อ เดี๋ยวมันจะเยอะไป